แม่คนไหนน้ำนมน้อย น้ำนมหด ฟังทางนี้เลยค่ะ สุดยอดผลไม้บำรุงน้ำนมหลังคลอดจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลย อย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยค่ะ อยากกระตุ้นน้ำนม ทำได้ง่ายๆด้วยการกินผลไม้ นอกจากบำรุงน้ำนมแล้วยังบำรุงสุขภาพอีกด้วย มาดูกันเลยค่ะว่าต้องกินอะไร หนึ่ง อินทผลัม นอกจากเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอดอย่างมากแล้ว ยังมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพ ด้วยแคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็กที่อัดแน่น ล้วนเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อสุขภาพร่างกายของคุณแม่ ที่สำคัญยังมีส่วนช่วยทำให้น้ำนมของคุณแม่ มีสารอาหารที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะ สอง เม็ดขนุนต้ม ต้องบอกก่อนเลยว่า เม็ดขนุนของลูกขนุน ไม่ใช่เม็ดขนุนที่เป็นขนมหวานนะคะคุณแม่ ในเม็ดขนุนจะอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ไขมัน โปรตีน และวิตามิน บี หนึ่ง ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อการบำรุงน้ำนมของแม่หลังคลอดมากๆเลยล่ะค่ะ สาม กล้วย นอกจากกินเพื่อฟื้นฟูร่างกายของตัวเองแล้ว กล้วยยังมีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นอาหารที่ช่วยเพิ่มน้ำนมให้คุณแม่ โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้า และยังช่วยควบคุมน้ำหนักให้คุณแม่ได้เป็นอย่างดี สี่ มะละกอ มะละกอเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก ทั้งวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี แคลเซียม ธาตุเหล็กและฟอสฟอรัส แถมยังมีไฟเบอร์สูง ช่วยในการบำรุงร่างกายได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มน้ำนมให้คุณแม่ ช่วยบำรุงเลือด บำรุงกระดูก หรือว่าบำรุงสายตา ห้า พุทรา พุทราอุดมไปด้วยสารอาหารที่หลากหลาย เช่น วิตามิน เอ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม วิตามิน ซี เส้นใยอาหารและธาตุเหล็ก นอกจากจะช่วยให้น้ำนมมีปริมาณที่มากขึ้นแล้ว ยังบำรุงร่างกายได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ หก อะโวคาโด อะโวคาโดเป็นผลไม้เพิ่มน้ำนม ที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียมและกรดอะมิโน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของโปรตีนจำนวนมาก จำเป็นต่อแม่ลูกอ่อนและลูกน้อยที่ได้รับน้ำนมจากคุณแม่ด้วยนะคะ
Okay.
ดูจบแล้ว อย่าลืมจัดผลไม้เร่งน้ำนมกันแบบเน้นๆกันนะคะคุณแม่ ที่สำคัญต้องพักผ่อนที่เพียงพอ ทานอาหารให้ครบทุกหมู่กันด้วยนะคะ เลือกทานอย่างใส่ใจ ให้ลูกน้อยแข็งแรง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร